จ้าสวัสดีจ้ามาพบกับครัวบ้านนอกกินแซ่บกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บจะพามากินส้มตำจ้ะ อืมเป็นส้มตำหอยดองอะจ้ะ ตำเอง <laughs> แล้วก็มีไก่ย่างด้วยจ้าแล้วก็มีผักจ้ะ ผักข้างรั้วแต่แครอทไม่ใช่นะจ๊ะแครอทซื้อมา มีมะระข้างรั้วจ้ะลูกสุกมั้งไม่สุกมั้งเก็บมาจ้ะแล้วก็มีกระถินริมรั้วจ้ะ แล้วก็มีขนมจีนจ้ะ มาจ้าก็กินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ มาจ้ะกินด้วยกันจ้ะ โอ้ตัวป้วนกินขนมจีนหกหมดเลย ไอ้ปะโน่ โอ้ไก่ อืม แม่มาดิแม่
กำลังท้องรัว
โอ้ยถามเอามาเอาเปล่ามันเอาไปแล้ว
กูจะไปกินจะกี่คำเนี่ยลูกอม
แม่ถอนเอาถอนมาให้หน่อยได้ไหม ไก่เนี่ยไหม อืม
อ้ำซื้อพันนี้มัน
อ่ะ ซื้อไก่เป็นตัวมา อืมซื้อมาย่างใหม่กรอบเกรียมเลยเนี่ยเอาที่
นั่นแหละน้ำจี
ซื้อน้ำเปล่า ว่าน้ำเปล่ามา
เดี๋ยวกูจะให้มึงไปลงไอ้นั่นนี่นั่นตะกระบอก ทำส้มเอ้ย
เดี๋ยวจะไปซื้อ
ซื้อลงมาลงก่อน ฝีมือเหมือนไอ้ปีไหม
อืม อร่อย
อือหือ อือหือ
ตำหอยดอง หอยดองตัวใหญ่ๆ อืม มันหลักข้างเหรอ ดอกกระทิน
ต้องเยอะกระทินมากู
อวบๆแกนี่ดอกกระทิน
เฮ้ย อันนี้มันนั่ง
ใกล้หมาไม่ได้ใกล้ไหม ใกล้มีนะ น้องอาน้ำจีนนี่เนาะ สุดน้ำ โอ้โหสุดยอด อืม ไม่ได้เล่นเก้าอี้ดิเจ้ามันดัง
ไม่ใช่งนนะ
ครับ เป็น มะละกอป่นแครอท นุ่นหลบให้อย่าเยอะนะ ไม่ดันมาไป ไอ้ก็ถอนมาให้แล้วเนี่ย
เอานั่งให้ดี
โน่ขยับให้อย่าเยอะนะ
อ้าวนี่ อ่ะ
อืม อืม อืมอืม ยายกกระทิน
อืมยกอาทิตย์นะเลย อาทิตย์เยอะด้วยนะเนี่ย
อืม เรียกแม่กินข้าวแม่เขาไม่ออกกล้อง
ไม่ออกก็กองแกง กูก็ไม่รู้ว่าเสพเหมือนกันยังไม่ออกกองเมื่อ
เนี่ยอ่ะ อืม เผ็ดจังเผ็ดขนาด อืมห้อย ถ้าเน้นๆเลยอ่ะ ต่อด้วย อืม
เมื่อเช้าผมได้ยินไอโอ๊ตโทรมาหรือไง
เอาละ
ไอโอ๊ตด้วยค่ะ
นี่มันจะโอ้เหรอไม่ถูก
เผ็ด กินก็ได้ไง
เผ็ดเลย จะไปไหม
เฮ้ยมึงดู
อืม น่องไก่
ยอมค่ายวันนี้
อืม
พรุ่งนี้ หรือว่าพรุ่งนี้วันกู
แค่แบบนี้ วันนี้วันอาทิตย์
ได้ละมุดปะคะ กินละมุด
อืม นางไก่ อืมบางครั้ง ส้มตำหอยดอง นานๆกินอร่อย
มุด
ไปปากใกล้ไหม
แล้วก็ ต้องคอยกินเพชรโอ้โห
เผ็ดแต่อร่อย อืม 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 เข้มข้น
ถ้าตัวจริงถ้าตัวจริงมันต้องได้ปีกแหละ
เข้มข้น
ลูกปีกไปยากค่ายอย่างห้า
เข้มข้นมาก ไป โอ้ยเผ็ด เผ็ดมากเลย จ้าคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เผ็ดมากเลย บ๊ายบายจ้า